คุณโดนผมแล้ว Raptor <laughs> เราใบ Murder World ครับ โดนไปดิ วันนี้ผมมาอยู่กับ deck Snow Guard เป็น list ของTLSG นะครับ ผมคิดว่า list นี้น่าจะดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ Snow Guard แล้วก็อยากจะเล่นให้มันเล่นได้นะ มันคือเป็น Dracula Zoo นะครับ ที่เราใส่ Snow Guard เพิ่มเติมเข้ามา ประโยชน์ของ Snow Guard เนี่ย อธิบายไว้ตรงนี้คือมันจะเปลี่ยนร่างเป็นนกไม่ก็หมี แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นหมีนะครับ มันจะทำการเปิดตัวแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ของ location นั้นๆติดอีกครั้งหนึ่ง สมมุติมันเป็น location ที่แต่ละฝ่ายจั่วคนละ1ใบ หมีมันก็จะทำให้อีกแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ได้จั่วซ้ำคนละ1ใบแบบนี้นะครับ หรือต่อให้เป็นนกเนี่ย นกมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ใน turn ถัดไปนะครับ ย้ำนะใน turn ถัดไปมันจะใบ้ location ทั้งหมด ก็คือ location ทั้งหมดมันจะไม่มีผลเลย สมมติ location นั้นๆเป็น negative zone ที่เอฟเฟกต์ -3 power นะ นกมันก็จะใบ้นะครับ ใน turn หน้ามันก็จะ -3 power ตรงนั้นมันก็จะหายไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ deck นี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ แต่ deck นี้มันแบบมันโหดอยู่ละ ยิ่งอยู่ในมือผมอะ Let's play เลยดีกว่า หลักๆ คือผมอยากให้ดูการใช้งาน Snow Guard นะครับ แบบมืออาชีพว่าเขาใช้การกันยังไง มือดีมากเลย แล้วก็ Quantum Tunnel นี่ จัดไปเลย ขอวิ่งเล่นหน่อย ใหญ่ๆ ว้าว <laughs> เบาสิ เบาเหมือนกัน Snow Guard อู้ Snow Guard จะทำให้สามารถลงที่ Quantum Tunnel ได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของนาง อ่ะผมจัดการเลยกัน ผมอยากฝากตัวไว้ที่ Quantum Tunnel วะ ควรจะไหม เราเล่นช้าแล้วกันนะครับ เราดูว่าเราจะใช้หมีหรืออะไรดี เฮ้ย ผมเห็นช่องว่ะ ผมคิดได้ว่ะแม่งเราคำนวณก่อน turn นี้เป็นหมีใช่ปะ turn 4เป็นนก turn 5เป็นหมี turn 6เป็นนก โอ้ turn 6มันดันเป็นนกก็ดิ คือผมมาอยากพลิกแพลงด้วยการเล่น Snow Guard นะครับ แล้วก็ทำให้มันติด แล้วเราก็เสกไอตัว monster ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ได้ละเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยน Snow Guard เป็นตัวอื่นได้ เก็บไว้ก่อน deck เรามันเหลือ Energy ลงอยู่แล้วนะครับ เซเลโบทำไมถึงเป็นเซเลโบ บอกที เฮ้ย เด็กอะไรวะเนี่ย บ้าเด็กอย่างนี้จะมาชนะผมเหรอ ไม่มีทางใช่ปะ ถ้าเราเล่นหมีมันจะทำให้เอฟเฟกต์ของ location ติดอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้มีประโยชน์ <laughs> เปลี่ยนทิ้งไป เกะกะ Snow Guard เปลี่ยนทิ้ง สวย กัปตันมาเวลเขาอันตรายมากนะครับ เพราะบินได้ ผมก็เลยคิดว่าตรงกลางเนี่ยเราควรจะทิ้งวะควรนะ อันนี้สลับมาอาจจะได้ Infinite ชิล ชิลมาก คือเหลือๆ เขาได้เซเลโบมาจากการสุ่มเหรอ ไม่ใช่ เด็กอะไรวะ แปลกมากนะครับ แปลกแบบแปลกมาก จีจี กิดิออน เมื่อไหร่ Snow Guard ผมจะได้ใช้ประโยชน์ ผมรอคอยแต่ Snow Guard นะครับ วิสาดเหมือนกัน เขาปล่อยผ่าน turn 3ว่าจะลงบัญชีฮักนะ อู้เรามี Snow Guard Snow Guard จะสามารถที่จะทำให้ Savage Land ติดอีกรอบได้ แต่ต้องเป็นร่าง ต้องเป็นอีกร่างนึง <laughs> โอ้ย มันยากตรงนี้ทุกคน คือมันต้องเป็นอีกร่างอะ นามอ โดนผมแล้ว เอา Raptor ไปกิน <laughs> โคตรทุเรศ ผมส่ง Raptor ให้เขา ถ้าเขาโดน Raptor เขาจะตัน เขาก็จะแพ้เราถูกป่ะ อันนี้คือทฤษฎีที่ผมคิดนะ แล้วเราควรจะอย่างนี้อย่างนี้ไปเลยวะ นี่ไง เอา Raptor จาก Snow Guard ไป คุณโดนผมแล้ว Raptor บายไททาเนียไปนะครับ ครอ โอ้โห มันส่งเสริมวะ มันส่งเสริมอะ ผมทำอะไรไม่ได้มากนะครับ อันลงอย่างเงี้ยคือ2 power ดีหน่อย จีจี ผมหวังว่าคลิปนี้จะได้เห็นความโหดของ Snow Guard ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆน่าจะ รู้ซึ้ง คือปัญหาของมันคือการที่มันเนี่ยไม่ได้ใช้กับ location ได้ในส่วนใหญ่อะ location ส่วนใหญ่ใช้ Snow Guard ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์ที่จะ ต้องมา trigger ซ้ำอีกรอบนึง แล้วพอมันเป็นร่างนกอะปัญหาของมันคือร่างนกด้วยนะ ร่างนกมันต้องรอ turn อีก turn หนึ่งอะเขาจับทางถูก ต่อให้มันใบ้ทุก location ก็ตามแต่การโดนจับทางถูกคือเขาก็สามารถคำนวณได้เหมือนกันเอาลงนกมาคุณจะใบ้ location ทั้งหมดผมรู้แล้วคุณจะทำแบบนี้ ก็ผมก็เล่นตามคุณได้อะไรแบบนี้ ตอนนี้เลยแบบ Snow Guard เลยงอนเลยไงไม่มาเลย Wave คือน่ากลัวมาก เพราะว่าเขาอาจจะมีโอกาส wave กาแล็กตัสใส่เรา แต่เขาต้อง wave เขาต้องกาแล็กตัสที่ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะกาแล็กตัสใส่ ทางเลนขวาหรือเปล่า ต้องสกัดไว้ก่อน ไม่ใช่ แต่สกัดถือว่าสวยอยู่ช็อตนี้
Clear for takeoff.
Snow Guard ร่างหมีทำอะไรไม่ได้ แต่ต้องลงไปเพราะว่าเป็นขยะในมือก็คงไม่ดี น่าจะชนะนะ
I am Iron Man.
โอ้โหเว้ย เราต้องเล่น Destroyer ไม่ก็เล่นไททาเนียนะครับ อ๋อ GG เล่นอะไรก็ดีไปหมดอะ ใช่คุณโล No Guard อยู่ไหนวะ Snow Guard Snow Guard มาแล้ว เฮ้ย Snow Guard combo กับ Murder World นี่ไงประโยชน์ของนาง ผมไม่ลงไททาเนียกลางนะครับ เพราะว่าลงไททาเนียกลางมันคือจะกลายเป็น10 power โดนชองชีถอยได้ นี่เราใบ้ครับ เราใบ้ Murder World ครับ โดนไปดิ แล้วเราก็ลงไปด้วยปีศาจที่ ตรง Murder World เฮ้ยโอเคเลยนะ ดูดิ ใบ้หมดเลย Monster Island ก็ไม่ออก อย่าให้ผมต้อง ใช้ Snow Guard ว้าหล่อมาก เท่มาก <laughs> แดคิวล่าไปครับ คราซากับซันสปอตกลาง เล่นไปเลยอะ ผมว่าเรารอก็ได้เราเล่นแค่คาซาไปก่อนก็ได้ อะคาซาซันสปอตกลางอย่างนี้ดีกว่าแล้วรออีกตัวหนึ่งมาตัวไหนก็ได้ ขวามือให้คิดว่าเราชนะอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ เต็มคาราเบล แต่ก็ยากอยู่ดีที่เราจะชนะเขานะเขาแบบบัฟขนาดนี้เติมมาตรงกลางตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งก็มีโอกาสเสี่ยวได้ โอเคเขาไม่ได้เติมกลาง หน้าการ์ดไม่พอนะ โอ้มีวะ ไม่นะอย่า <laughs> ได้อยู่ครับ จี นี่แหละ Snow Guard แบบมืออาชีพ โอเคครับผมก็ได้ให้เห็น gameplay ของ Snow Guard ไปบ้างบางส่วนนะ ได้เห็นว่าทำไม Snow Guard เป็นถึงกานะเดี๋ยวผมมาพูดสรุปอีกทีนึงผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับคืออันนี้คือ location ของ Marvel Snap ส่วนใหญ่นะ ทั้งหมดเลยแล้วกันมันมีอยู่ด้วยกัน5หน้านะครับผมลองคำนวณดูแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ120 location นะครับที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ แล้ว Snow Guard นะครับเอฟเฟกของ นางเนี่ย คือ ร่างหมีกับร่างนกนะทุกคน ร่างหมีกับร่างนกร่างหมีเนี่ยจะติดกับเอฟเฟกที่เป็น location ที่มันเปิดตัว location ที่แบบ มีเอฟเฟกให้เราทำงานอีกรอบนึงอะส่วนของร่างนกมันใช้ได้ตลอดอยู่แล้วแต่เงื่อนไขอะ มันทำให้ ถูกใช้ยากไปหน่อยคือต้องวางไปก่อนแล้ว turn หน้าค่อยใบอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ มาดู ว่าร่างหมีเนี่ยกับ location ไหนบ้างมันจะใช้ได้ คือมันน้อยมากนะครับเรามาดูไล่เนี่ยอันนี้ไม่ได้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 เนี่ยผมไล่เลยนะไม่ได้เพราะว่า location ส่วนใหญ่มันถูกบอกว่าหลังจาก turn นั้นหลังจาก turn นั้นจะทำงาน มันก็เลยกลายเป็นว่าร่างหมีใช้ไม่ได้เลยเห็นปะเนี่ยใช้ไม่ได้เลยมีแค่ไหนบ้าง อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้แล้วยังไง Impact มันก็ไม่ค่อยมีถูกไหมครับ มีอะไรใช้ได้บ้างอันนี้ใช้ได้แต่ยังไงอะ Impact ก็ไม่มีอยู่ดี Impact ก็ไม่ได้มีสูงอะครับอันนี้ใช้ได้ <laughs> คือต่อให้ใช้ร่างหมีไปก็ไม่ได้มีผลกับเกมมากขนาดนั้นนะครับแล้ว location พวกเนี้ย location ประเภทที่ว่าจะติดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีประโยชน์อ่ะมันไม่ได้มีเยอะไงอย่างเงี้ยผมเล่นร่างหมีเพื่อที่จะจั่วคอร์สหนึ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งอีกฝ่ายก็ได้จั่วเหมือนกัน ร่างหมีมีประโยชน์น้อยมากนะครับ ส่วนร่างนกมันก็มีประโยชน์แต่ ด้วยความที่มันเป็น Snow Guard นะทุกคนมันอย่างเงี้ยมันแปลงร่าง turn ต่อ turn เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าเฮ้ยกูอยากได้ร่างนี้อ่ะใน turn นั้นอ่ะ มันสุ่มอ่ะแค่สุ่มใน50-50อ่ะก็ปวดหัวแล้ว <laughs> คือไม่สุ่มได้ไหมมันควรจะเลือกได้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าตัวมันเองไม่ได้เก่งมากแต่ถ้าเลือกได้ก็จะไม่ได้เก่งมากอะแต่คือจะเล่นสนุกกว่านี้นะครับหลังจากที่ผมลองเล่น Snow Guard มา10กว่าเกมนะ ประมาณนี้แล้วกันส่วน Snow Guard นะครับผมให้คะแนนไปที่ กาดเต็ม10 <laughs> บาย